มา ตานี้ผมจะแนะนำการยืนชนเลนกับฟอร์เรนนะครับนะตานี้ผมเล่นเป็นเรียวมานะ การยืนชนเลนกับฟอร์เรนว่าควรยืนยังไงนะเดี๋ยวตานี้ผมจะมาแนะนำแล้วกันนะตานี้ผมเจอเป็น เอฟ ซี ด้วยครับเจอ เอฟ ซี ในทักทายด้วยน่ารักมากเลยทุกคน ผมลืมอัดคลิปตอนอยู่ในห้องเลือกตัวนะนะลืมน่ารักมากทุกคนน่ารักมาก มา นานๆจะเจอ เอฟ ซี น่ารักนะครับโอเค มาครับ ผมอัพผมอัพหนึ่งก่อนนะ เลเวลแรกครับนะเนี่ยครับอย่าเพิ่งใช้ skill หนึ่งนะที่ฟอร์เรนอ่ะไม่กล้าออกมาเคลียร์ creep รอบแรกเขานึกว่าเราอัพสองนะครับนะก็คือมันก็คือเหลี่ยมของเรานะครับนะเออหลอกเหลี่ยมเขาไปนะ <laughs> คือเขาไม่กล้าเขาเขากลัวเราแทง skill สองไงแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้อัพ skill สองเราอัพ skill หนึ่งเพื่อเอามาเคลียร์ creep โอเค เราก็เดินครับนะเราเน้นเดินเกมแล้วกันตานี้ผมจะเล่นเป็นเน้นเน้น gank แล้วกันเน้นเติมไฟนะครับนะ หยิบเดียวมามาเราไม่สามารถที่จะสู้กับฟอร์เรนอ่ะ แบบสู้ยาวไม่ได้นะแบบใส่สุดไม่ได้นะเราต้องเข้าออกแทงออกแทงออกเล่นเชิงกับเขานะครับนะ มันก็สามารถปั่นฟอร์เรนได้เหมือนกันนะเรียวมาถ้าเราเล่นเชิงดีๆนะครับโอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นเอ้ยเอาเบ้าเอาเบ้าเอาเบ้า ยังไงยังไง เห็นไหมครับมัวแต่มัวเกือบตุยเอ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเอาไหมเอาป้านี่ warp โชว์ไปหนึ่งทีล่อเขาครับล่อเขาเฮ้ยเฮ้ยยังไงเอาเจ็บนะนะเขาเจ็บนะเอา เฮ้ยผมเล่นได้ไงทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอรอ skill หนึ่งก่อนครับฟอร์เรนก็เจ็บโอเคเพื่อนกำลังขึ้นมาเล่นเลยครับปึ๊กโดนเราเอาอ้าวมอบเหรอมอบเหรอ ulti มาพอดีอุ๊บอุ๊บปันสวยครับเพื่อนโอ้ขอบคุณมากเลยยอดเพื่อน โอ้โหจากจะตายเป็นไงสวนได้ อย่ามาเป็นตัวต้นเกมครับซึ่งต้นเกมแบบ สามารถเดินเกมได้ดีนะสร้างความได้เปรียบให้ทีมได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็มีคนไม่ชอบเล่นกันมันก็มีตัวอื่นที่เล่นเล่นได้ดีกว่านี้นะครับคนคนก็เลยไม่ชอบเล่นกันนะแต่มันก็พอเล่นได้ครับ เนี่ยอย่างนี้เดี๋ยวผมจะไปเดินมา gank เลยนะครับนะเพราะว่าป่าเราเคลียร์บนแล้วนะเราไปบนก็ไม่มีประโยชน์ครับนะถ้าป่าถือว่ามีใครเคลียร์แล้วเนี่ยอย่างเช่นตาไอ้เมื่อกี้เนี่ยป่าเราเคลียร์ wave บนไปแล้วผมจะเลือกมาเติมเลยนะนะมาเติมไฟแทนป่าเลยเพราะป่าอยู่ไกลมากต่อให้เราวิ่งขึ้นไปบนเนี่ยก็ไม่ได้สวยเพื่อน สวยสวยเล่นได้อู้อาดูอินสวยมากอุ้ยโอเคแทง เรียบร้อยเรียบร้อยนะคอสโดนเราไปอีกแล้วหนึ่งตัว เห็นไหมครับถ้าผมวิ่งขึ้นไปบนอ่ะไม่ได้อะไรเลยนะ creep ก็ไม่ได้นะครับนะ แต่ผมตัดสินใจมา gank ตรงมังกรไอ้ตรงคลองนะครับนะคือได้ ได้ป่าเขาได้หลายตัวเลยนะได้ทุกอย่างครับนะคุ้มได้ของด้วยคุ้มจัดๆเลยนะครับนะเห็นไหม แต่ส่วนมากที่ผมเล่นฟอร์เรนนะครับผมจะเน้นกดดันเลนทุกคนก็เห็นไหมครับแต่ละตาผมจะชอบเน้นกดดันเลนนะเวลาผมเล่นฟอร์เรนแต่ แต่เวลาผมไม่เล่นฟอร์เรนผมก็จะ เล่นเกมแบบ เติมไฟนะครับเติมไฟเติมเติมเพื่อนอะไรแบบนี้มากกว่านะอย่างเช่นตานี้นะ เราแทงออกแทงออกครับปุ๊บพยายามเก็บ skill หนึ่งไว้เลยนะครับนะเก็บ skill หนึ่งไว้เวลาเราจะได้หนีเขาได้ครับ หลอกล่อหลอกล่อเข้าไปเห็นไหมครับเราใส่สุดไม่ได้นะกับฟอร์เรนนะถ้าเขาสี่แล้วนะ ถ้าเขาสี่แล้วเราใส่สุดไม่ได้เขาสวนเราตายได้เลยนะเพราะว่า เวลาผมเล่นฟอร์เรนแล้วผมเจอเรียมาผมผมผมสวนได้ไงผมผมรู้มันมาคนเล่นฟอร์เรนก็รู้อยู่แล้วไงครับถ้าว่าเราเราก็รู้ขืนอยู่แล้วว่าหรือว่ารู้ว่าฟอร์เรนทำอะไรได้บ้างเลย คือมันถ้าเราอะถ้าเรียมาใส่สุดกับฟอร์เรนคือฟอร์เรนสวนได้อยู่หรือเปล่าอ่ะแน่อยู่จริงด้วยยังไงเห็นไหมครับพยายามกดพยายามเก็บ skill หนึ่งไว้นะได้ไหมเพื่อน โอ้ยสาเสีย flicker อ้าวไงมาปะล่ะอ้าวมาปะล่ะเอ้าเอ้าตายดิเฮ้ยฟอร์เรนกลับมาทำไม ได้เพื่อนได้ได้ได้เพื่อผม สวยได้ double kill ไปครับสี่ศูนย์แล้วเว้ย เห็นไหมครับเวลาเราเดินมา gank อ่ะพยายามเก็บ skill หนึ่งไว้นะ skill หนึ่งพยายามไม่จำเป็นอย่าใช้นะเก็บไว้ก่อนที่เราจะเดินเข้าพุ่มนะอย่างเช่นถ้าผมกด skill หนึ่งไปช็อตเมื่อกี้ที่ฟอร์เรนดักผมอ่ะผมผมอาจโดนลำตายได้เลยเพราะว่าเราไม่มี skill หนีแล้ว ก็เวลาเราเดิน gank หรือว่าเดินมาเคลียร์เลนให้เพื่อนอ่ะพยายามเก็บ skill หนึ่งไว้นะไม่จำเป็นอย่าใช้นะเพราะ skill หนึ่งเอาไว้หนีนะครับนะเอาไว้หนีได้ใช้ได้สองครั้งเวลาเรา ใช้โดนขื่อหรือว่าใช้โดน creep อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะมันก็จะใช้ได้สองครั้งนะมันเป็น skill หนีที่ดีเลยครับของเรียวมานะ ถ้าเราใช้ไปแล้วเราจะหนีไม่ได้ครับหาตายเลยเรียวมา โอเค เอาตีรถตีรถนะครับรักษาระยะห่างไว้เพราะเราเป็นตัวระยะครับเรียวมาเป็นตัวระยะอยู่แล้วนะครับรักษาระยะห่างไว้ อย่าไปอยู่ในระยะดอกของฟอร์เรนครับนี้ผมเล่นนะเพราะว่าเพื่อนมาเติม เออสวยเพื่อนถูหายนี่วะ หายนี่วะเดี๋ยวสลับครับแต่ผมเล่นก่อนเพราะว่าป่าเรากับโรมอยู่ล่างนะเดี๋ยวผมจะเล่นแทนป่าก่อน เฮ้ยโหพุ่งติดคือวะเฮ้ยโดน ยังไงวะไหววะเพื่อน โอเคโอเคเขาตีเลสเขาตีเลสเห็นไหมครับป่าเราก็เคลียร์เอ้ยป่าเราได้อยู่นะ โอเคนะเขาไปเติมไฟให้เราเอ้ยเขาไป เรียบร้อยอดูอินตันสวยมากครับ เขาไปเคลียร์เลนให้เรานะคือผมไม่ตื่นแก๊งนะ คือมันก็อยู่ที่การตัดสินใจเดี๋ยวเรารอ ย้อนย้อนเพื่อนย้อนย้อน เดี๋ยวเรา skill หนึ่งผมก่อนเรา skill หนึ่งผมก่อน มาเพื่อนลุย แทง เรียบร้อยโอ้ โดนไปอะไรมา ไม่ได้วะคนผมเจ็บผมเจ็บ เห็นไหมครับตอนนี้ผมก็จะ gank บ่อยแล้วนะก็ดูเวลาเพื่อนเหมือนสมมติเพื่อนไปเคลียร์เลนเราเนี่ยเราก็ไปทำอย่างอื่นแล้วนะไปเอา creep กลางหรือว่าไปแท็ก creep กลางไม่งั้นเราจะไม่ได้อะไรครับไม่ไปแท็ก creep กลางหรือไม่ ไม่ก็ไป gank นะครับนะเราก็จะได้ประโยชน์ในอ่าไม่ไม่ไม่เสียเวลาเปล่าอ่ะสมมติป่าเราเคลียร์แล้วอย่างที่ผมพูดไปต้นเกมนะสมมติป่าเคลียร์เลนเราแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปโวยวายอะไรนะนะก็แค่แบบเราไปเติมไฟเอา ไปไปแท็กกลางเอาอะไรเนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้กลางแท็กกับเพื่อนอะไรนะหรือไม่ก็ไปเติมไฟเราอาจจะทำให้ทีมชนะไฟหรือว่าได้ kill เขาหนึ่งตัวสองตัวอะไรประมาณนี้นะ โอ้โหผมตายว่ะ พลาดว่ะ พอเล่น ulti โดนผมครับครึ่งเขาแบบลำยันยับเลย ลำผมได้นะนะโอเคพลาด shutdown ผมด้วยโถ่เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ มัวแต่โม้ผมก็โอ้ย <laughs> มัวแต่โมโอ้โห ยังไงครับตรงนี้ออดีนโอ้โหไม่รอดโอ้โหยอนยิงฟรีสลิมยังไงโอ้โหฟิงลบสวยสลิมยิงเอรันดอร์มาต่อฆ่าได้ไหมได้ดิโอ้โหไม่ตายเหรอวะ ตายปะไม่ตาย โอเคไม่เป็นไรครับ ก็ผมดูดีครับนะก็ฟอร์เรนศูนย์สามสองนะซึ่งเขาโดนผมกดนะ เห็นไหมครับเรียวมาเป็นตัวที่กดฟอร์เรนได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องเล่นเชิงกับเขานะรักษาระยะเล่นรักษาระยะห่างเขานะอย่าอยู่ในระยะดอกนะพยายาม passive แทงออก passive แทงออก skill หนึ่งไม่จำเป็นเอ้ย โดนเพื่อนได้ได้เพื่อนได้อุ้ยต้องย้อนไม่ตายโอ้ย โอ้โหนิดเดียวทุกคนเกือบหล่อแล้วเมื่อกี้ โหพลาดอ่ะนิดเดียวทุกคนพลาดช็อตเดียวเห็นไหมครับพลาดช็อตเดียวช็อตบนอนาคตอ่ะพลาดแบบจะมา gank ผมช็อตเดียวแต่ผมโดนผมสวนไปนะนะคือตายคู่ด้วยช็อตนั้น เพื่อเรามา gank พอดีมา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 ซ้อนทันนั้น ก็ยาวเลยนะซึ่งเดียวมาเป็นตัวต้นเกมแล้วเป็นตัวที่ไหลได้ด้วยนะครับ ตานี้มันจังหวะมันเป๊ะด้วยนะจังหวะที่ผมไปเติมไฟเนี่ยมันเป๊ะเป๊ะไปหมดเลยครับ timing เป๊ะหมดเลยนะมันก็เลยแบบเกมมันดูไหลลื่นนะนะเกมดูดีนะนะ เกมดูแบบเรียบง่ายไปเลย timing มันแบบ เป๊ะนะนะ อย่างจังหวะที่ผมเติมผมไปไป gank ได้ตลอดนะเฮ้ยโยนอนเราพุ่งหายอนเลยครับได้สองไหมโอเคเอาวะเอาวะท่าเท่วะเป็นไงทุกคน เจอท่าเท่ไปเป็นไงคิวสอง ได้นะเพื่อนได้ได้เพื่อนได้ได้โอ้โหตันสวยเพื่อน very good เอาเพื่อนเอา ปักปักสวยนี่แน่ แบบไม่รู้จักนักฆ่ามือสังหารแล้วซะแล้วเรียวมา ไม่ไง เอาเปล่านะคอสดูดเลือดมาดูดเลือดมา โอเค เอ้ยเอ้ยโอ้โหเพื่อนเราเล่นดีว่ะ อาดูอินผมผมเห็นหลายจังหวะนะอาดูอินแบบ ulti stun สวยมากครับเข้าสวยมากเลย ไม่หลายช็อตแล้วเล่นดีมาก เล่นดีทุกคนเลยครับซึ่งตานี้แบบเจอ เอฟ ซี แบบน่ารักด้วยนะ ทักทายน่ารักเลยผมลืมอัดคลิปไว้ ลืมอัดคลิปตอนอยู่ในห้องนะตอนอยู่ในห้องเลือกตัว ก็มาดูได้นะทักทายนะครับมาคอมเมนต์ได้นะเขาน่าจะดูอยู่แหละมั้งคลิปเนี้ย มาโอ้โหแตกเลยว่ะ มารับอยู่เพื่อน ได้ปะ ตายสวยฟึบโอ้โห flicker โอ้เรียบร้อย โอ้โหพลาดว่ะยอน flicker ทุกคนไม่งั้นผมได้นะผมอาจจะได้ยอนด้วยเมื่อกี้เพราะว่าถ้าผม ulti โดนผมจะดูดเลือดไงแต่ยอน flicker หลบโอ้โหแสบจัดเลยเจ้ายอน ทางเดียวเพื่อนจะสามทางแล้วเอาสามทางก็ได้ครับ เอาชัวร์ดีกว่า ประมาทไม่ได้ครับ late game นะยอนนะครับนะก็รู้อยู่แล้วศักยภาพของ late game ของยอนนะนะ ศักยภาพของยอน late game นะครับนะก็คือเฮ้ยเอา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  โอเคถือว่าแลกได้อยู่ครับโอเคอยู่ไม่เป็นไรเหมือนเขาหลุดเอาเออหลุดหรือเปล่า ไอ้น้องหลุดหรือเปล่าเนี่ยเพื่อน มันเข้าไปเออก็ว่าอยู่ยืนแลกกับยอนเลยเหรอ เป็นไรถือว่าแลกได้โอเคอยู่ครับโอเคอยู่ ดีกว่าแบบตายฟรีนะถือว่าแลกยอนได้ก็โอเค ตัวสำคัญของเขานะ ยังไงครับ เดียมาเป็นตัวต้นเกมครับซึ่ง late game ก็จะ ทำอะไรได้ไม่ค่อยได้นะเพราะว่า มัน มันเป็นตัวระยะระยะก็จริงแต่มันระยะสั้นครับแล้วมันแบบ มันยังไงผมจะพูดยังไงอ่ะเหมือนแบบอ่ะสมมติว่ายอนแรงแล้วเนี่ยยอนมีของแล้วเนี่ยรูดเราทีเดียวตายได้เลยนะ ถ้า <laughs> เราไม่ออกของแทงนะแต่ผมไม่เล่นออกของแทงไงเดียวมาผมเล่นเป็นสาย damage นะนะเพราะว่ามันเป็นแบบเราเล่นต้นเกมอ่ะเรามาทำต้นเกมนะซึ่งเนี่ยเราพี่ชอบออก damage อยู่แล้วมันจะได้แรงครับแทงทีหายอะไรไปเนี่ย พี่ว่ามันมีประโยชน์กว่าเว้ย โอเค อยู่หรือเปล่าไม่อยู่โอเค โอเคครับเราเตรียมตัวเลยเดี๋ยวเราไปเอา ดันพีทมาย้อนยังไงวะถึงหรือเปล่าอึ๊บอึ๊บโอ้โหไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงทุกคนผมจะ passive แล้วก็แทงนะ skill สองนะครับนะก่อนก่อนที่เราอ้าวตายดิก่อนที่เราจะกด ulti นะให้เราใช้ skill สองไปก่อนนะพอเรา ulti แทงปุ๊บเรากด ulti โดนนะครับนะมันก็จะลด cooldown skill สองครับโอ้โหแทงสองสยองขวัญเรียบร้อยโอ้โหเดิน stun มาสิ แทงไปอีกหนึ่งที ยังไงครับโอ้โหเรียบร้อยครับจบเกมครับโอ้โหเรียบร้อย ก่อนที่ใช้ ulti นะครับเดี๋ยวมานั้นเราต้องแทง skill สองไปก่อนนะครับนะ เพื่อที่จะอ่าเวลาเราแทง skill สองไปแล้วเนี่ยพอเรากด ulti โดนศัตรูหรืออะไรก็ได้นะ skill สองมันจะลด cooldown นะครับซึ่งเราต้องกดใช้ skill สองไปก่อนทุกครั้งนะครับก่อนที่จะ ulti นะครับนะก็ trick เล็กๆหลายคนก็รู้แล้วแหละครับนะโอเคครับ เอ็ม วี พี ก็ตกเป็นของผมนะ ก็มันต้องได้แล้วปะนะโอ้เดินเกมดีขนาดนี้ แต่มันทำให้มันเป๊ะครับจังหวะที่ผมแบบป่าแบบมามามาแบบ จังหวะที่ผมแบบกลับบ้านไปเนี่ยผมสวนกลับบ้านได้แล้วป่าเราไปเคลียร์บนให้ผมแล้วผมเลือกที่จะไปอ่ะผมตัดสินถือว่าผมตัดสินใจถูกนะครับนะเพราะว่าผมเดินไป gank ล่างนะช็อตเดียวก็คือช็อตแรกที่นาคอสไป gank lane ผมก็คือพลาดช็อตนั้นนะ ที่ผมจะตายแต่ผมไม่ตายนะแล้วก็ดึก อ่านาคอสกับฟอร์เรนตายเองนะสองสองตัวเลยได้มาสองแล้วก็ยาวเลยครับช็อตนั้นนะแล้วผมก็ไปเติม fight ล่างนั้นก็คือชนะ fight ด้วยแล้วก็ยาวเลยครับทีนี้ยาวเลยเกมไหลเลยครับ snowball ก็ประมาณนี้ครับนะก็การเจอฟอร์เรนแล้วก็การเดินเกมของเอ่อ ในรูปแบบผมนะก็หลายคนก็ไม่ได้เห็นในการเดินเกมที่แบบรูปแบบเอ่อ เติม fight เน้นเติม fight หรือว่าเน้นเดินแบบ gank อะไรแบบนี้ก็ ปกติของก็จะเห็นที่เล่นฟอร์เรนก็จะเน้นกดดันเลนอยู่ในเลนมากกว่านะที่ทุกคนเห็นนะแต่ตอนนี้ก็ พี่ก็เล่นให้ดูอีกรูปแบบหนึ่งนะการเดินเกมเติม fight การตัดสินใจเอ่อ เติมเพื่อนยังไงแล้วก็พี่ก็อธิบายก็ ยังไงก็เหมือนเดิมครับถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝาก YouTube ด้วยนะครับนะก็ เฮ้ยจะ สามพัน sub แล้วนะเว้ยเออก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะถ้าชอบนะถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับเลื่อนผ่านได้ถ้าชอบก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม บาย